สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปช้อปปิ้งนะคะ ก็ช้อปปิ้งมาด้วยกันหลายตัวเลยวันนี้ ดูตัวแรกกันก่อนเลย ตัวแรกเป็นอันนี้ค่ะ เป็น NARS เป็นแป้งนี่แหละ เป็นแป้ง เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ชื่อว่า NARS All Day Luminous Powder Foundation เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวก สีที่เราใช้เนี่ยชื่อว่าสีปัญจาบนะคะ ปริมาณอยู่ที่ สิบสอง กรัม ราคาตัวแป้งอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนราคาตัวเคสมันเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย บาท เขาขายแยกนะคะ เวลาซื้อ นี่คือด้านหน้า ด้านหลัง <coughs> ตอนนี้นะเขาปรับปรุงแป้งสูตรใหม่ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ช่วยกระจายแสงนะคะ เวลาเราทาไปบนผิวหน้าเราเนี่ย มันจะทำให้หน้าดูสว่างค่ะ นี่มีฟองน้ำอยู่ด้านล่าง แป้งตัวเดิมอ่ะเขาจะไม่ผลิตแล้วนะคะ ได้คุยกับ บี เอ บอกว่าเขาเปลี่ยนเป็นแป้งตัวใหม่นี้แล้ว ก็เป็นแพ็กเกจที่กระทัดรัดดีนะคะ สี่เหลี่ยม พกง่ายพกสะดวก อันนี้เราเราลองทาที่ที่เคาน์เตอร์แล้ว สว่างจริงๆ มันจะทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างขึ้นอะขาวๆ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้วอกนะ หมายถึงว่ามันจะกระแป้งตัวแป้งมันจะทำให้กระจ่างขึ้น เวลาไปเลือกซื้อก็เลือกให้สว่างกว่าหน้าสักเฉดหนึ่งนะคะ เพราะว่าครึ่งวันไปแล้วอาจจะ drop เพราะว่าแบบอากาศบ้านเราเนี่ยแหละ มันจะทำให้มันสีมัน drop ลงได้นะคะ เวลาไปเลือกซื้อแป้งก็ให้สว่างกับผิวสักนิดนึง จะทำให้พอดีกับหน้าแล้วก็ดูสว่างด้วย อันนี้ราคาเต็มก็จะอยู่ทั้งตัวแป้งและตัวเคสนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ <coughs> โทษค่ะ แล้วก็เบียร์ก็ทำนี่มาให้เป็นพัฟของ NARS ค่ะ อ่า ถัดไปของ NARS อันนี้ซื้อที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ดี ตัวถัดไปเป็นโฟมล้างหน้า โฟมล้างหน้าของ Dior นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อันนี้เราซื้อ เราซื้อที่ร้านชมพูรัตน์นะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท หรือว่าไปซื้อตามร้าน อี แอนด์ Boy ก็เหมือนกัน จะลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของแท้ อันนี้ร้านชมพูรัตน์ที่แถวราชพฤกษ์ ถัดไปเป็นของที่เพิ่งจะได้มาวันนี้ ก็คือ Ambient Lighting Powder เป็น palette ของ Hourglass ตัวนี้จะเป็น สามช่อง เป็นแป้งเหมือนแป้งเซ็ต เป็นแป้งทาทั่วหน้า หลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จแล้ว ตัวนี้อยากได้มานานละ พอดีของมาก็เลยได้ ไปจัดซะ จะมีสี Dim Light Incandescent มั้ง อ่า Incandescent Light แล้วก็ Radiant Light สามสี โอ้ย ร้อน ก็เนี่ยค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาท ตามเว็บก็จะประมาณ สองพันหกร้อย สองพันหกร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้ นะคะ ไม่แตกต่าง ก็เป็นของที่เราเอามานะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ เป็น blush on สีนี้ ไม่อ่าน เดี๋ยวอ่านเพี้ยน อ่านผิด ไม่แน่ใจ เป็นสีออกโทนส้ม ตัวนี้ซื้อมา หนึ่งพันหกร้อย บาท สีนี้ โทนส้ม เราจะมีอยู่แล้วสองสี เป็นสีชมพูเข้มกับอ่อน พอดีเขามีสีมาเพิ่มก็เลย จัดมาเป็นสี ส้ม หนึ่งพันหกร้อย บาท โอเคค่ะ ของช้อปปิ้งก็มีเท่านี้แหละ ห่างหายไปพักหนึ่ง เพราะว่ายังไม่เจอของที่ถูกใจ ช่วงนี้ก็เริ่มมีของ ออกมาเรื่อยๆนะคะ จะมีช่วง holiday แล้วก็ หลายตัวที่กำลังออกมาอย่าง Urban Decay ว าย สาม ก็กำลังจะมา Chanel ก็กำลังจะมา เรื่องเสียเงินทั้งนั้น ก็ธรรมดาคุณที่ชอบเครื่องสำอางก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ของช้อปปิ้งก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้ามีอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ ไปละค่ะ